นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆ มาเด้อ โอ้ย นี่ไม่มีผักอะไรทั้งนั้นแหละ กินอย่างนี้ อยากกินอย่างนี้เนาะ แคบหมูก็ทำเอง จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเก็บถั่ว โอ้ย มาเก็บถั่วก็ไม่เห็นผักเหี่ยว ได้มารดผักตากแดดเพื่อนๆเอ้ย ได้มารดผักตากแดด ไปแม่ยายไปเก็บถั่ว เปิดน้ำทิ้งไว้ ผักเหี่ยวหมดเลย อากาศร้อน 30 องศา ไม่ตกไปอีกหลายวันเลย มะระยายเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยมา อันนี้ไม่ไหว ร้อนมาก ดูฟักทอง เมื่อเช้ายายไม่ได้ออกมา ให้อาหารกระต่าย แฟนยายออกมา ยายซักผ้า ดู ดูเพื่อนๆเลย มันร้อน นี่ เสียสละผ้าห่มนวมมาปิดให้กระต่าย สงสาร ไป ยายเก็บถั่วอย่างเดียวแหละวันนี้ ตำถั่ว ตำถั่วไม่ใส่ผักเนาะ ไม่กินกับผัก ตำถั่วก็ผักแล้ว รดน้ำอยู่เมื่อกี้ ฟอไวมากเลยนี่เพื่อนๆเอ้ย เนี่ย นิ่มไวมากเลย ดูดิ ว่าจะไม่แช่ไว้นะเนี่ย ปลูกกว่าจะได้กิน แช่เสียของ <laughs> แช่เสียของ ไปเก็บข้างในนะ มันร่มๆหน่อย มันก็โตอยู่นะเพื่อนๆ นึกว่ามันไม่โตตอนแรกเนี่ย ปีนี้แหละปลูกได้สวย ปีก่อนๆมา แต่ว่ามันเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนดกสั่งลาเลยนะ <laughs> มันมาพรวดพราดพรืบแล้วมันก็ไปเลยเนี่ย ใบเหลืองแล้วนะ กินไม่ทันเลย ปีนี้อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็มาไวไปไว แหม มารดน้ำก่อนเก็บ มันก็เปียกสิจ้า ฉลาดเนาะเยตะ ไป นี่กินไม่หมดหรอก แค่นี้คนเดียวเนาะ ไปเก็บมะเขือเทศ เดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยออกมาใหม่ ดำหมดแล้วเพื่อนๆเอ้ย <laughs> ออกมาตากผ้า ก็เลยไปเก็บ เดี๋ยวจะทอดแคบหมูนะคะ อันนี้พรุ่งนี้เอามาคนละแพ็คเลย แฟนยายจะเอาติดมันๆ สเต็ก ส่วนยายจะทำเนื้อแดดเดียว พรุ่งนี้ ว้าย ร้อน เดี๋ยวยายขอตำขอทอดก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยมากินกัน นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆ มาเด้อ โอ้ย นี่ไม่มีผักอะไรทั้งนั้นแหละ กินอย่างนี้ อยากกินอย่างนี้เนาะ มา ว้าย อากาศร้อนๆ นี่แคบหมู สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเด้อ ว้าย นี่ กินทุกวันก็ไม่ได้เนาะ เบื่อ ไปผัด ไปแกงอะไร มันใช้ถั่วอย่างอื่นแทนได้เนาะ แคบหมูก็ทำเอง กระเทียมดองก็ของเราเอง แต่ก่อนก็ไม่ชอบกิน มาดองเองชอบกิน กระเทียมดอง มีหลายอย่างมากเลย ที่กินไม่เป็น พอมาทำ วันทำยำทำอะไรแต่ก่อนไม่ใส่นะกระเทียมดอง พอมาทำเอง มันบังคับให้เราต้องถนอมอาหาร ให้เราต้องกิน กินไปกินมาติดใจ เหมือนมะระเหมือนกัน เยอะ หุงข้าวเหนียวผสมข้าวเจ้าด้วย แต่วันนี้ใส่ข้าวเหนียวเยอะหน่อย จะกินกับตำถั่ว กินได้อยู่ ตอนแรกยายฉีก ไม่ต้องฉีก กินได้ทั้งเปลือก ยายใช้กระเทียมอ่อนดอง อร่อย อร่อย อร่อยทุกอย่าง ไปแล้ว เริ่มเผ็ดละ ไม่ได้กินข้าวเลย ข้าวเรากินตอนเย็น ไม่เหลือ ไป นิสัยยายตารู้อยู่เนาะ มันต้องให้เหลือติดจานนิดนึง บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ